ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะเราเข้าดำเนินงานติดตั้งชักโครกนะจำนวน 4 ห้องน้ำบ้านสร้างใหม่นะครับโอเค หน้างานนะฮะระยะท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันไม่ได้ระยะมาตรฐานสำหรับการติดตั้งคือมันน้อยกว่า 30.5 นะระยะท่อน้ำทิ้งเดิมอยู่ที่ 26 เซนครึ่งถึง 27 เซนนะหายไปประมาณ 4-5 เซนนะโอเคคราวนี้นะฮะผมได้ทำการแนะนำแล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าเลือกซื้อโถชักโครกที่ติดตั้งในกรณีที่ระยะไม่ถึง 30.5 โดยไม่ต้องผ่าสกัดพื้นนะเราได้แนะนำลูกค้าเลือกซื้อชักโครกที่เป็นของ American Standard ตัวนี้นะที่มีตัว connector เป็นแบบ VPJ 43N นะหรือว่าผมจะเรียกมันว่าท่อสระอา ก็อย่างที่ผมเคยลงหลาย ๆ คลิปนะครับว่าข้อดีของท่อ VPJ 43 หรือท่อสระอาเนี่ยคือช่วยแก้ไขปัญหาระยะท่อทิ้งไม่ได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้ง 30.5 ได้ โดยที่ไม่ต้องทำการผ่าสกัดพื้นเพื่อใส่ท่อเยื้องนะก็วิธีการคือยังไงนี่ระยะท่อเดิมนะฮะมันอยู่ที่ 26 เซนครึ่งหายไปประมาณ 5 เซนส่วนท่อ connector ตัวเนี้ย เขาให้ความยาวตัวเนี้ยมาเผื่อกรณีที่ระยะ 30.5 เราจะต้องทำการตัดเพื่อให้มันได้ 30.5 พอดี แต่ถ้ามันน้อยกว่า 30.5 ประมาณนี้เห็นไหมความยาวของไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถติดตั้งได้ เวลาเราทาบมันก็วัดอย่างนี้นะมันจะได้ที่ 30 เซนพอดีนะฮะ ก็จะจบปัญหาระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้มาตรฐานเราก็ไม่จำเป็นหรือว่าไม่ต้องไปผ่าสกัดพื้นเพื่อที่จะฝังท่อเยื้องนะฮะสามารถเลือกซื้อชักโครกรุ่นที่มี connector แบบนี้มาติดตั้งได้นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญสำหรับการเตรียมหน้างานสำหรับการติดตั้งชักโครกที่เป็น connector แบบนี้คืออะไร อย่างที่ผมเคยพูดหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าท่อจะต้องเสมอพื้นกระเบื้องลักษณะแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมเสมอพื้นลักษณะแบบนี้แล้วก็ชั้นความหนาของท่อจะต้องเป็นชั้นความหนาที่ 8.5 เท่านั้นนะอย่างกรณีเนี่ยระยะท่อมาตรฐานมากนะฮะก็คือเป็นชั้นความหนา 8.5 เสมอพื้นกระเบื้องทำไมต้อง 8.5 เสมอพื้นนะยางตัวเนี้ยมันจะต้องเวลาเสียบไปเนี่ยมันจะต้อง fix กับท่อลักษณะแบบนี้นะฮะมันจะกดลงมายากหน่อยนึงถ้าเป็นชั้นความหนาที่ 8.5 มันจะ fix พอดี แต่ว่าถ้าน้อยกว่า 8.5 คือชั้นความหนา 5 ท่อมันบาง เวลาเราเสียบยางเข้าไปเนี่ยยางมันก็จะไม่ fix พอมันไม่ fix เสร็จปัญหาที่เราเจอคือจะทำให้กลิ่นแก๊สนะฮะเล็ดลอดกระจายมาตามช่องว่างที่ มันมีอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นชั้นความหนาที่ 13.5 ไม่สามารถใส่ได้ ไม่สามารถใส่ยางตัวนี้ได้นะเพราะฉะนั้นต้องเป็นชั้นความหนาที่ 8.5 แล้วก็ประกอบติดตั้งให้ถูกต้องตามคำแนะนำที่ตัวผลิตภัณฑ์กำหนดก็จบปัญหาการใช้งานที่จะเจอเกี่ยวกับห้องน้ำได้แบบถาวรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรั่วซึมขอบโถห้องน้ำมีกลิ่นนะครับ ตัวนี้ก็ 4 ห้องก็ใช้ connector คล้ายๆกันน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการติดตั้งนะครับ ก็สวยงามแน่นอนครับ